แพรวพราวแสงทองออกมาเคลื่อนไหวล่าสุดนี่หรือคำพูดลูกผู้ชาย
ค่ะ
บอกเลยว่านะคะ เป็นมหากาพย์มากๆสำหรับเรื่องช็อกวงการหมอลำกับคู่รักต่างวัย
อืม
แพรวพราวแสงทองกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ต้องบอกเลยว่าเป็นคู่รักนะคะที่หวานมาโดยตลอด
แม่น คือจั่งเห็นทางโลกโซเชียล บ่ว่าสิเป็นโซเชียลว่าจะเป็นความจริงก็คือหวานสวีทหวานกันนั่นแหละพี่น้องหลายคนอาจจะรู้ดีเนาะ
ใช่ ค่ะแต่ ประเด็นที่ผ่านมาเมื่อเช้านี้ค่ะก็เป็นการแบบโพสต์ส่อรักร้าวฟ้าแลบนะคะสำหรับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ออกมาโพสต์บอกในว่าครอบครัวได้จบลงแล้วเหลือเพียงแค่คำว่าพ่อของลูก
อืม พอกับแม่น
แม่ของลูกนะคะ
อืม
หลังจากที่เฮาได้เว้านะคะฝ่ายของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปแล้ว ล่าสุดนะคะทางคุณแม่แพรวพราวเองนะคะก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านทาง Facebook ส่วนตัวกับของค่ะพี่น้อง
ค่ะ
แพรวพราวแสงทอง
ค่ะ
เคลื่อนไหว ก็บอกอีกว่าสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนาะเพิ่นกะบอกว่าเหยียบฉันให้จมดินไปเลย
อืม
โพสต์บอกว่าเหยียบฉันให้จมดินไปเลยถ้ามันทำให้เธอมีความสุข
อืม
ถ้าคิดว่ามันเป็นผลดีกับลูกเด็กตาดำๆที่กำลังเติบโตขอบคุณที่ยังมีบางคนมองเห็นเหตุผลและเชื่อมั่นในตัวผู้หญิงคนนี้ฉันไม่ใช่คนดี 100% แต่กูก็บ่ได้ซัวเพราะที่ทำลายครอบครัว
อืม
และเหยียบย่ำคนในครอบครัวนะคะหรือพูดให้ตัวเองดูสูงขึ้นและเหยียบอีกคนให้ต่ำลงนี่หรอคำพูดลูกผู้ชายต่อไปนี้จะไม่ให้มันเกิดขึ้น
ค่ะ
แต่จงจำไว้ว่าผู้หญิงมันจดจำทุกเหตุการณ์มันอาจจะไม่เคยพูดแต่มันสะสมทุกอย่างอย่าคิดว่าตัวเองทำถูกต้องทุกอย่างเสมอไปฉันคือคนมีความรู้สึกเจ็บเป็น
อืม
โพสต์เดียวและโพสต์สุดท้ายที่จะพูดเพราะลูกคือหัวใจ
ค่ะโอ้โห
อันนี้ก็เป็นโพสต์ ของทางคุณแม่แพรว
โพสต์จาก ค่ะ
แล้วก็เพจเพิ่นก็ได้ไปแชร์ต่อโพสต์ของเพิ่นเนาะ
อืม
เพิ่นว่าจั่งใดเนาะเพิ่นบอกว่าขอเป็นโพสต์สุดท้าย
ค่ะทางเพจหมอลำแพรวพราวแสงทองนะคะก็ได้มาแชร์โพสต์จากเฟซส่วนตัวบอกว่าขอเป็นโพสต์เดียวแล้วก็โพสต์สุดท้ายเพราะภาระหน้าที่ของฉันมันมากมายเหลือเกินถึงใครจะมองไม่เห็นความดีในตัวฉันเลยก็ตามฉันจะเป็นพลังบวกให้กับตัวฉันเองอืมค่ะ
ค่ะ แล้วเห็นเพิ่นโพสต์ story นะคะ story
อืม story ที่มีลูกๆนะคะพี่น้องคะ
ค่ะเป็นรูปของลูกนะคะนาริตะ
พร้อมกับข้อความบอกว่าถึงแม้มันจะยากแต่แม่จะผ่านมันไปให้ได้เพื่อหนูสองคนนะลูกเป็นกำลังใจให้แม่นะลูกนี่แหละค่ะพี่น้องคะถึงเรื่องเล่า
ค่ะพี่น้องก็ถือว่าเป็นการเคลื่อนไหวล่าสุดนะคะของทาง
อืม ค่ะ
คุณแม่แพรวพราวแสงทองและก็ย้ำนะคะว่าเป็นโพสต์สุดท้าย
ใช่ จะไม่โพสต์อะไรอีกแล้วเกี่ยวกับเรื่องนี้
โพสต์ โพสต์เดียวแล้วกับโพสต์สุดท้ายค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเหตุการณ์ที่ออกมาตอนนี้ถือว่าเป็นการแบบ โอ้ดูเดือดมากๆเนาะเป็น เอิ้นว่าเป็นสิ่งที่คนกำลังจับตามอง
ใช่เป็นที่สังเกตสงสัยเลยว่า ยังไงมันเป็นยังไงสรุปแล้วคือยังไง
แล้วถ้ามีมือที่สามจริงๆมือที่สามเป็นใคร
อืม อืม
ชาวเน็ตกำลังตามสืบตามสาวเลยค่ะพี่น้องอยากฮู้แฮงว่าเป็นผู้ใดกันแน่เป็นหยังคือจั่งกล้าเฮ็ดกับ
ค่ะ
ระดับแบบคำว่าผัวของผู้บริหารวงอ่ะผัวของหัวหน้าวงก็คือ
อืม
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะ
แมน
นั่นล่ะค่ะพี่น้อง แล้วก็ ชาวเน็ตก็วิพากษ์วิจารณ์เสียงแตกเป็นสองฝ่าย
ค่ะ บางคนก็แบบคุยกันดีเด้อลูกคุยกันทำความเข้าใจกันเด้อลูกอย่าฟ้าวผิดกันอย่าฟ้าวแบบยังไงล่ะอย่าเพิ่งแตกแยกกันจนแบบเข้าหากันบ่ได้ให้ค่อยๆคุยกันแฟนคลับก็คืออยากให้ทั้งสองกลับมาคืนดีกัน
ค่ะ เออ แม่น แม่น
ส่วนมากคือแฟนคลับเพิ่นก็ยังไงล่ะเพิ่นก็ฮักก็แพงรู้จักกันตั้งแต่ไหนแต่ไรแหละพี่น้องคะก็อยากบ่อยากให้ผิดกันเนาะ
เพิ่นก็ฮักอันเทิงสองฝ่าย เพราะว่าก็อยู่นำกันมานี่5
ค่ะ
ปี6 ปีแล้วก็แฟนคลับก็ยัง
อืม
ฮักแฟนคลับผู้ใหญ่ฟินแลนด์ก็ฮักคุณแม่แพรวคุณแฟนคลับคุณแม่แพรวก็ฮักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ
อืม ใช่
เออ นี่แหละค่ะพี่น้อง ซึ่งเรื่องนี้มันก็ คอมเมนต์ อย่างสุภาพ
อืมแม่นค่ะเพราะว่าให้เกียรติเนาะให้เกียรติทั้งสองฝ่ายสิคอมเมนต์หยังก็ตามพี่น้องคะก็ใช้คำที่แบบว่าเออให้มันดูดีดูเหมาะดูสมแหน่อย่าใช้คำแบบ
ให้เกียรติ คำรุนแรงเกินไปแล้วก็
ขึ้นอา ค่ะ
สำหรับมือที่สามนะคะอย่าเพิ่งไปปักปำหรือว่าพาดพิงผู้ใด ขอให้แบบเรื่องหรือว่าทุกอย่างมันออกมา100%ก่อนว่าเป็นผู้นั้นอีหลีหรือจั่งใด
อืม ค่ะ
หรืออาจจะมีอีหลีบ่มือที่สามนี่เราก็บ่รู้คือกันนะคะ เพราะว่า
อืม
แต่ละคนโพสต์
ค่ะ
เสียงแตกเป็นสองฝ่ายค่ะพี่น้องตอนนี้เนาะ
อืม ส่วนมาก FC คือให้กำลังใจเยอะ
ให้กำลังใจค่ะแบบก็เข้าใจเพราะว่าค
มากๆค่ะ อืมุ
ณแม่แพรวเพิ่นก็สู้ชีวิตมาคือกันเพิ่นว่าแล้วเพิ่นก็
ค่ะ ให้กำลัง
บ่เฮ็ดให้ครอบครัวร้าวดอกเพิ่นว่าจั่งซี้
ให้กำลังใจเด้อเรื่องผัวเมียผิดกันก็เป็นเรื่องปกติแต่ว่า
ค่ะ
จั่งใดล่ะมันก็ปกติอยู่แต่หั้นถ้ามันร้ายแรงหรือรุนแรงก็
ค่ะ ที่สำคัญนะคะพี่น้อง
โอ๊ยเว้าบ่ออกละ
ที่สำคัญนะคะ นั่นก็คือ
ค่ะ
FC นะคะบ่ว่าสิเป็นฝ่ายใดก็ช่างนะคะ ก็ขอให้แบบ ไตร่ตรองดีๆ ในเรื่องที่จะวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องที่จะโพสต์ออกไปสู่สาธารณะหรือว่าคอมเมนต์ทุกอย่างนะคะ
อืม
เพราะว่า
ค่ะ
โลกซุมื้อนี้มันอันตรายอีหลีอะโซเชียลเนาะมันเป็นดาบสองคมค่ะพี่น้องเราสิเว้าอิหยังหรือว่าตัดด่วนตัดสินอิหยังมันก็บ่ถูกต้อง
ค่ะ
แต่ว่าก็คือจั่งว่าแหละ นี่เป็นโพสต์สุดท้ายนะคะ ของทางคุณแม่แพรวพราวเอง
อืม
เพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
ตอบงานเพิ่นหลายเพิ่นว่าจั่งซี้
ค่ะจั่งใดก็อยากเบิ่งคอมเมนต์อีกอยากอ่านอีกก็สามารถเบิ่งได้ที่เฟซแม่แพรวพราวนั่นเองพี่น้องคะอืม
แม่นค่ะเพราะว่าบางคอมเมนต์มันก็รุนแรงเกินไปนะคะพี่น้องเราก็บ่สามารถเอามาให้พี่น้องได้รับชมรับฟังได้คือกันค่ะ
ค่ะ
ไปส่องเอาเด้อโอ๊ยแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้คือแบบคนเล่นข่าวหลายแรงค่ะพี่น้อง
แม่นไม่ว่าจะเป็นแอปไหนก็ตาม
ค่ะ
ถ้าจะแรงถ้าจะแบบถ้าแบบแห้งรู้สึกว่าแห้งกับเป็นแอปดำพี่น้องคะก็คือเพิ่นมันเป็นแอปที่แบบว่า
ค่ะ
พี่น้องอยากเห็นอีหยังเข้าไปเบิ่งในแอปเลยก็คือ่รู้เรื่องเบิดซุอย่างซุแนวพี่น้องคะว่าคนเกือบ
นั่นแหละแอดเข้ามัน แม น
จั่งใดล่ะคนทุกคนที่จะเล่นแอปนี้ก็คือเพิ่น
เออ เกือบทั้งประเทศนะคะเล่นแอปนี้แล้วก็เป็นแอปที่มันบ่คือ
เออมันเล่นหลายอีหลี
Facebook บ่คืออิหยังที่จะมีตัวตนพี่น้องผู้ลางคนเพิ่นก็
อืม แม่น
จักมาแต่ไสแหน่แต่เพิ่นพากันวิพากษ์วิจารณ์กันแบบดุเดือดมากนะคะ
ค่ะ
ถึงกรณีนี้แต่บางคนก็บอกว่ายังเชื่อมั่นในตัวของคุณแม่แพรวพราวแสงทอง
อืม
บางคนก็บอกว่าสำหรับด้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นก็บอกแล้วว่าสำหรับเรื่องนี้คันข้อยตั๋วขอให้ข้อยเลยเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม ข้อยทำมาค้ากินค้าขายบ่ขึ้นคันว่าเรื่องจริงก็ขอให้แบบอะไรไงรวยๆยิ่งขึ้นไปเพิ่นว่าเออ
อืม อืม แล้วเพิ่นว่าข้อยบ่ได้เอามาเว้าแค่มื้อนี้
อืม
ข้อยทนมาเป็นเดือนสองเดือน
อืม
เออ อันนี้ก็ อยากให้พี่น้อง แยกแยะแล้วก็ฟังหูไว้หูเนาะสำหรับกรณีนี้ค่ะพี่น้อง
ค่ะนี่แหละเราก็มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังเรื่องที่ว่าเออเกิดการวิพากษ์วิจารณ์เยอะมากๆสำหรับเรื่องของผัวเมียเรื่อง
มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนค่ะพี่น้อง
คู่ แม่นค่ะเราต้องแบบ ฟังหลายๆเบิ่งหลายๆพี่น้องคะเรื่องนี้ค่ะเราไปเว้ามั่วซั่วมันก็บ่ได้เดี๋ยวเพิ่น
เสียหายเนาะเพิ่นก็เป็นคนบุคคลสาธารณะเนาะ
แม่น
เฮ็ดหยังขึ้นมานิดๆหน่อยๆก็เสียหายแต่ก็ นั่นแหละพี่น้องอยากให้ คิดดีๆก่อนที่จะคอมเมนต์แล้วก็ย้ำอีกครั้งว่าให้เกียรติ
ค่ะ อืมให้เกียรติทั้งสองฝ่ายก็คือทั้งแม่แพรวแล้วก็พ่อบิ๊กนำ
แม่นค่ะ
ในการคอมเมนต์หยังก็ตามนะคะพี่น้องคะนี่แหละสำหรับมื้อนี้ก็ขอลาพี่น้องเพียงส่ำนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ
ค่ะ